มูลนิธิศรีสวางควัฒน ในพระอุปถัมภ์ และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สานต่อพระปณิธาน สืบสานงานศิลป์ฝีพระหัตถ์องค์สิริศิลปิน สู่การสร้างสรรค์ความสุขด้วยการให้ ร่วมจัดงานแสดงแบบแฟชั่นโชว์การกุศล SIRISINLAPIN Art for Life สองพันยี่สิบสี่ Loving Kindness Heart of Giving สานหัวใจแบ่งปัน ส่งต่อการให้กันและกันด้วยความรักความเมตตา ในวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้มูลนิธิศรีสวางควัฒน ในพระอุปถัมภ์ได้รับพระกรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พระราชทานผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือจำนวน แปด ภาพ เพื่อให้ทางมูลนิธินำไปต่อยอด และเป็นต้นแบบในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อคอลเลกชัน SIRISINLAPIN Art for Life สองพันยี่สิบสี่ Loving Kindness เพื่อมอบแก่ผู้บริจาคสมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ ในพระอุปถัมภ์ นำรายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลน ให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน และสนับสนุนการดำเนินงานด้านการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ การแสดงแฟชั่นโชว์การกุศล SIRISINLAPIN Art for Life สองพันยี่สิบสี่ Loving Kindness Heart of Giving สานหัวใจแบ่งปัน ส่งต่อการให้กันและกันด้วยความรักความเมตตาในครั้งนี้ เป็นการนำผลิตภัณฑ์การกุศลคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก แปด ลายภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือ นำมาแสดงแบบโดยแฟชั่นโชว์เหล่านักแสดงจิตกุศล นำโดย เก้า นพเก้า เดชาพัฒนคุณ ออม กรณพัฒน์ เศรษฐรัตนพงศ์ พีพี ปุณปีรี คุ้มพร้อม ราชสวัสดิ์ หน่อย บุษกร วงพัวพันธ์ เดี่ยว สุริยนต์ อรุณวัฒนานุกูล หมอก้อง สรวิทย์ สุบล ร่วมด้วยกับแพทย์พยาบาล และนักศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ที่มาร่วมถ่ายทอดความงดงามของผลิตภัณฑ์การกุศลในคอลเลกชันนี้ โดยมีผลิตภัณฑ์อาทิ เสื้อโปโล เสื้อยืด กระเป๋าในทรงต่างๆ หมวก แก้วน้ำ รวมถึงบรรจุภัณฑ์บำรุงผิวกาย ที่รังสรรค์จากลวดลายผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์อันทรงคุณค่าขององค์สิริศิลปิน โดยสะท้อนเรื่องราวมุมมองชีวิตประจำวันในอิริยาบถต่างๆ ความเกื้อกูลกันและกันระหว่างชีวิตกับธรรมชาติ ความมีเมตตาต่อกัน ผ่านการแสดงออกทางแววตาของเสือที่ทรงสร้างสรรค์ พร้อมเฉดสีหลากหลายอันเป็นเอกลักษณ์ สร้างสุนทรียศาสตร์นำศิลป์สู่ชีวิตในทุกมิติ นำรายได้สมทบทุนมูลนิธิศรีสวางควัฒน ในพระอุปถัมภ์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลน และจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ เพื่อโรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยมีได ไดอาน่า รับหน้าที่พิธีกร
นี่ก็เป็นปีแรกของหนูเลยค่ะ ที่มาร่วมเดินงานแฟชั่นโชว์การกุศลค่ะของมูลนิธิศรีสวางควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านก็ทรงพระราชทาน ภาพวาดฝีพหัตถ์นี้นะคะ
ค่ะ
ให้กับมูลนิธินะคะ เพื่อออกมาเป็นคอลเลกชันนี้เลยค่ะ ที่พวกเราใส่กันอยู่นะคะ ก็จะมีกระติกน้ำใช่ไหมแก้วหมวกเสื้อนะคะ
ครับ
ตามที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ อืม
ครับผมพวกเราทั้งสามคนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมบริจาคกับโครงการมูลนิธิของเรานะครับ รายได้จากการบริจาคเนี่ยเราจะมอบให้กับผู้ป่วยที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ ต่างๆนานาใครที่สนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ที่โรงพยาบาลจุฬาได้เลยครับ หรือช่องทางออนไลน์
ค่ะหรือว่าจะบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ เลขบัญชี เก้า สี่ สอง สาม ศูนย์ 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 เก้า เก้า สอง ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้ถึง สอง เท่าเลยค่ะ
ครับผม ถูกใจแล้วฮะ
อันนี้สำคัญเลยถูกใจเลย
จริงๆเมื่อกี้ยังมีขาดเล็กน้อยก็คือจะมีร่มด้วยค่ะ
อ่า
อ๋อ แล้วลืมไปได้ยังไงเนี่ยของสำคัญขนาดนี้
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตัวอย่างกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตอนเดินแฟชั่น
ใช่
ค่ะ
นี่
อันนี้เป็น oversize เอาอยู่ก่อน
อ๋อ โอเค ของหนูเป็นเสื้อยืดลายเสือค่ะ เป็นสีแดงก็จะเป็นลายน่ารักน่ารัก
ก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักเหมือนกันนะฮะ
อ่ะสองคนนี้เขาใส่เหมือนกันเลย
นี่ก็จะมาออก แนวสดใสนิดนึงเป็นสีสว่างขึ้นมา
อ่ะเป็นเสื้อยืดเหมือนกัน
เอ่ออันนี้ของหนูเป็นสีอะไรคะเนี่ย เป็นแบบเลือดหมู
เป็นสี
สีเข้มๆ
แต่ว่าเป็นทรงแบบ oversize อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบหลายแบบหลายทรงให้คุณเลือกสรร
ใช่
ครับ
ใช่
แล้วก็เสื้อสามารถจับแมทได้หลายลุคมาก ไม่ว่าจะใส่เป็นกระโปรงหรือว่าจะเป็นกางเกงค่ะ
นี่ของผมก็เป็นกางเกงแบบทางการก็สามารถใส่ได้
อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงแบบน่ารักน่ารักหน่อยหรือว่านี่ค่ะ เป็นกางเกงยีนเท่ๆก็ยังได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่
ก็มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ครับผมเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ <laughs>